สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ทางช่องก็มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า นะครับท่านผู้ชม ก็คือเป็นการคำนวณสูตรของหลวงปู่ทางบึงกาฬเนาะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปฟังคำเตือนก่อนนะครับนะท่านผู้ชมคำเตือนทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนเด่นการพนันใดทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับท่านผู้ชมด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พงษ์ภูธร พาโชคนะครับเนาะ ครับก็ขอ กราบขอบพระคุณหลวงปู่ทางบึงกาฬนะครับ ที่ให้แนวทางทางช่อง เอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเนาะ กับก็ไปฟังพร้อมกันครับเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม ก็เฮาก็มาเบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนนะครับเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ ของหลวงปู่ที่ทางช่องได้เอาลงมาฝาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมากะหลวงปู่ก็ให้มา กับ มีศูนย์สามนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เลขละวันเลขถ่ายสองตัวออกสามศูนย์นาะครับเนาะ ปู่ก็ให้มาหกหางงวดที่ผ่านมาก็ ก็ถือว่าเข่านะครับเนาะท่านผู้ชมศูนย์สามปูกับวงกลมให้ ศูนย์สามหางเดียวเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ครับสำหรับงวดนี้นะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นตัวใดแน่ก็เบิ่งพร้อมกันเลยนะครับเนาะ ครับงวดนี้เป็นสูตรคำนวณของหลวงปู่บึงกาฬนะครับเนาะ งวดนี้ปู่ หลวงปู่แยกบนแยกล่างนะครับท่านผู้ชม ก็ ทางช่องก็ได้เขียนตามที่หลวงปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นก็ให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่ ก็เขียนตามที่ปู่ส่งมาให้เนาะครับท่านผู้ชม สำหรับบน ส่วนล่างนะครับท่านผู้ชมล่าง สามหก สองหกสี่หก สามหกสองหกสี่หกงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ปูปูบ่ได้เน้นให้เนาะครับเนาะปูบ่วงให้ คืองวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชมงวดนี้ปู แยกบนแยกล่างให้เนาะครับเนาะ บนก็มีสามหางล่างก็มีสามหางนะครับท่านผู้ชม ก็เบิ่งไว้นะครับเนาะอาจจะ เป็นตัวโชคตัวลาภอาจจะถูกใจพ่อแม่พี่น้อง ถูกตัวมักตัวชอบก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ตัวเลข ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุด การลงทุนมีความเสี่ยงกะโปรดใช้สติในการจัดซื้อนะครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาถือตัวมักตัวชอบก็จังจับเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับท่านผู้ชม กะ เบิ่งเพื่อความบันเทิง นะครับเนาะ เบิ่งเพื่อว่าจะเป็นสถิติงวดต่อไปจะเข้าบ่นะครับท่านผู้ชมเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุด ก็เบิ่งอีกครั้งเนาะครับเนาะ ส่วนบนปู แยกให้ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่ล่างก็สามหกสองหกสี่หก พิจารณาเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ ตัดสินใจเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภอาจจะเข้า ตรงๆหรือจะเป็นตัวกลับเฮาก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอ กราบขอบคุณ ท่านผู้ชมทางบ้าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวย งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ